เก็บคะน้าเม็กซิโกไปผัดแฮะ แม่บอกให้เก็บคะน้าเม็กซิโก คะน้าเม็กซิโกต้นไชยาหรือต้นผงชูรส หรือมะละกอกินใบนะจ๊ะ ผัดน้ำมันหอยเนี่ยอร่อยมากเลยยอดเขาเนี่ยไปต้มใส่ไก่ก็อย่างแซ่บแซ่บ เก็บไปฝนตกไป พายุเข้า เราก็ถ่ายวันที่วันฝนตกนะ ไม่มีอะไรมากเลยวันนี้ ดู ฝนตก พาเก็บคะน้า คลิปสั้นๆ ไม่มีอะไร เนี่ยหักเลยหัก หักอย่างเงี้ยกรอบจะตายคะน้าเม็กซิโกตัดปักชำก็ติดง่ายๆเลย เนี่ย ใครอยากจะไปตัดปักชำก็ได้ เนี่ย ตัดปักชำง่ายจะตาย อุ้ยผัดน้ำมันหอยอร่อยลวกจิ้มน้ำพริกนี่ยังอร่อยเลยนะยอดเขาเนี่ยต้องลวกนะต้องทำให้สุกนะ เพราะเขามีสาร พิษที่อันตรายต่อร่างกายไม่อันตรายมากสะสมกินดิบๆไม่ได้อะ พาดูเก็บคะน้าเม็กซิโกให้แม่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ